เอาละค่ะคุณผู้ชมคะไปดูสำหรับข่าวสารสำหรับคนที่ว่างงานกันบ้างค่ะ โดยวอนะคะเขาได้มีการร่วมมือกับกระทรวงแรงงานค่ะ ปล่อยแคมเปญ Wall Man's Only ค่ะ หนุนคนว่างงานสู่เจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็ได้มีการตั้งเป้าค่ะว่าภายในปี 2560 นี้นะคะ จะมีการกระจายพี่ติมวอ 5,000 คันสู่ตลาดค่ะ นางสาวสุธิภาปัญญามหาทรัพย์รองประธานกรรมการบริหารกลุ่มผลิตภัณฑ์ เครื่องใช้ในครัวเรือน และไอศครีม บริษัท Unilever Thai Trading จำกัดเปิดเผยว่า การเดินหน้าปูพรมตลาดไอศครีมรถ3ล้อ เจาะผู้บริโภคตามชุมชน โดยได้ร่วมมือกับกระทรวงแรงงานประกาศรับสมัครพี่ติมวอเพื่อมุ่งสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจไอศครีมวอลของตัวเอง ตั้งเป้าให้ครบ 5,000 คันในปี 2560 ค่ะ โดยเริ่มต้น Kick Off ด้วยแคมเปญ Wallman Only มากกว่าส่งไอติมก็คือความสุขค่ะด้วยการเปิดตัวภาพยนตร์สั้นออนไลน์นะคะที่มีชื่อว่าพี่ติมวอลเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวที่ปล่อยมานะคะ ซึ่งถ่ายทำมาจากประสบการณ์จริงของพนักงานขายไอศครีมวอลค่ะ ซึ่งอยู่ในธุรกิจนี้มานานกว่า 20 ปี เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานแบบชั่วคราว มีนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการหารายได้เสริม ซึ่งวอลแมนค่ะสามารถสร้างรายได้สูงสุดถึง 50,000 บาทต่อเดือนทั้งนี้พนักงานก็ยังได้รับสวัสดิการต่างๆด้วยค่ะ อย่างเช่นโครงการส่งเสริมการศึกษาให้กับลูกพี่ติมวอลตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงอุดมศึกษา นอกจากนี้ก็ยังมีการมอบมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่ารถจักรยานยนต์นะคะให้กับพี่ติมวอที่ทำงานครบ 5 ปี มียอดขายสะสมครบตามที่บริษัทกำหนด ซึ่งในปี 2558 ที่ผ่านมาแจกไปแล้วทั้งหมด 500 คัน แล้วก็ยังมีแจกอย่างต่อเนื่องด้วย ส่วน 3 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการแจกรถไปแล้วกว่า 1,800 คันค่ะ และหลังจากนี้ก็จะเตรียมกิจกรรมโรดโชว์เพื่อรับสมัครพี่ติมวอร่วมกับกระทรวงแรงงานต่อไปค่ะ
นะครับลุงเปียกนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ค่ะ
นะครับบอกว่าทำขายอาชีพไอติมวอลเนี่ยมา 20 ปีแล้วนะครับก็บอกว่าตัวเองเนี่ยแก่แล้ว
ค่ะ
นะอยากจะเลิกขายแต่คิดถึงลูกค้า เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่กินไอติมเนี่ยก็จะเป็นเด็กๆนะเป็นวัยรุ่นนะครับแล้วก็น่าจะไปพบเจอกับลูกค้าแล้วก็อารมณ์ดี
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็ทำให้ยังไม่อยากเลิกขาย นะครับขายไปก็อารมณ์ดีไปด้วย
ค่ะ
นะครับ